ฉันน่ะกำลังสนใจพวก passive income เว้ย เวลาทำอะไรที่บ้านเว้ยแล้วแบบไม่ต้องเดินทางอะเพราะว่าฉันอะเริ่มเอียนการเดินทางพูดจริงๆนะเอียนการเดินทางเอียนคนละเอียนการอยู่กับคนละอยากอยู่สงบสงบบ้างละ จริงเหรอพอเราแก่เนี่ยเราก็ไม่ฉันเห็นคนแก่น่ะไม่อยากเดินทางละอยากอยู่กันเองละเราก็นั่งนึกเราก็ทำอะไรที่แบบกำลังคิดอยู่อะว่าแบบจะปั้นคอนเทนต์ YouTube ไงวะให้คนดูดูยาวๆยากแบบ YouTube อ่ะใช่ตอนนี้แต่ YouTube แล้วเพราะว่าหุ้นไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขียวละ ไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีทางไม่มีทางดังอยู่แล้ว ไม่มีทางปังแล้วหุ้นอะ เละเละหมดแล้วหุ้นไทยอะ ใช่อะ passive income ของเขียวคืออะไร จะช่วงนี้คิดอะไร ช่วงนี้น่าจะเป็น Youtuber ยาวๆเลยอยากเป็น Youtuber ยาวๆอยากเป็นอย่างเดียวเลย ถ้าใครถามก็ตอบอยากเป็น Youtuber อย่างเดียวแล้วแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาคอนเทนต์แนวไหนดีเอาสนุกจะลงใจอ่ะมันๆอ่ะมันๆ